คำแนะนำแก่ทีมงานที่มาจะมาเป็นการหัวหน้าของสำนักงานนะ ของสภาเกษตรกรแห่งชาติของจังหวัดกระบี่ ตัวนี้ซึ่งเสร็จแล้ว บุคคลทั้งหมดนั้นอยู่ในทีมงานผมอาจจะไม่ทุกข์แต่ว่าชื่ออะไรของเขาอยู่ไม่เหมือนกับเขา ถูกไหม
ตำบลเกาะลันตาน้อยจริงๆมีอยู่หกหมู่บ้านนะครับมีสภาพปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่ดินทำกินนะครับจากเพราะว่าพื้นที่ตำบลเกาะลันตาน้อยเป็นพื้นที่ทับซ้อนป่าสงวน ทับที่ดินที่ทำกินของชาวบ้านอาจจะหลังสวนประกันก่อซึ่งครอบคลุมไปเกือบที่รู้เลยนะครับตอนนี้รู้สึกว่า พี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็เดือดร้อนเกี่ยวเรื่องปัญหาที่ดินทำกินแต่ถ้าเราได้หน่วยงานที่จะมาช่วยเหลือเพื่อต้องการหาทางออกนะครับหาทางออกจริงๆแล้วก็รัฐต้องอยู่กับประชาชนประชาชนต้องอยู่กับรัฐ
วันนี้สภาเกษตรกระบี่มานั่งคิดว่าเกิดปัญหาซับซ้อนเรามาคิดเลยว่าเราต้องออกโฉนดเหลือง คำว่าโฉนดเหลืองนี่เป็นชื่อเรียก ที่เกษตรกรที่เขาได้รับการแก้ไขแล้วประสบความสำเร็จแล้วเขาเห็นดีเห็นงามแล้ว กระบวนการเสร็จเรียบร้อย ผมใช้คำว่าสอบสิทธิ์ไม่ใช่ชุดสิทธิ์ที่ที่เราให้ฟังแต่เอว เวลาเวลาบันทึกเนี่ยมันจะบอกว่าที่ดินได้มาแต่ไหนได้มาจากใครอาจจะต้องไปถามนิดนึงว่าใช่หรือไม่มีตัวตนหรือไม่เพื่อต้องการให้การพิสูจน์สิทธิ์เกิดความเป็นธรรมที่สุด แล้วก็จะมีการออกเอกสารนี้ให้รายคน ออกรายคนถึงเวลามอบเอกสารสำคัญให้ แรกๆคนไม่เข้าใจ นายอำเภอไม่เข้าใจ ที่มาเล่นงานบอกว่าผมก็อ่านกฎหมายให้ฟังแกก็ต้อยล็อกพอตอนหลังนายอำเภอเป็นคนหมอ
ซึ่งถามว่าคอสชนี้ มันเป็นกฎหมายไหม
โครงการคอสช เป็นโครงการที่จัดสรรที่ดินให้คนที่ไม่มีที่ดินได้มีที่ดินทำกิน โดยตั้งคณะคอสชจังหวัดขึ้นมาผู้ว่าเป็นประธาน นะครับแล้วก็มีคณะทำงานหัวหน้าส่วนจังหวัด มันตั้งมาตั้ง
พื้นที่ทับซ้อนระหว่างภาครัฐและประชาชน
ครับ
ข้อเท็จจริง ราษฎรเข้ามาก่อน
ครับ
สกหนึ่งสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดประมาณผมประมาณนะเนาะ
ครับผม
ประมาณสองคนแต่เฉพาะอยู่หนึ่งหมู่เดียว
ครับผม
แล้ว สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดพรบป่าไม้ มาว่างครับ
ถูกต้อง
พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่วันที่แปดมีนาคมพศยี่สิบสี่
ถูกต้องครับ
พอวันนั้นครับชาวบ้านจะมีหน้าจำรอหน้าบุกป่า ราษฎรบุกป่าแล้วก็เปิดการ
เพราะว่าที่ดินที่เป็น ที่ที่อยู่ที่ลำตาน้อยเนี่ย ชาวบ้านทำแล้ว ชาวบ้านทำอยู่แล้วเนี่ยอยู่ในเขตป่าแต่เขตป่าเนี่ยมาทีหลัง เขตป่ามาทีหลังชาวบ้านโยก่อนป่าไม้พอว่ากลางแผนที่ปั๊บมันเป็นป่าไม้โยแล้วที่เอาที่ดินนี้ไปให้คอสช วิธีการจัดก็คือว่าเอาสมมติมันมีคณะคอสชจังหวัดนะครับก็ประชุม ส่วนราชการเกี่ยวข้องสปกป่าไม้โดยเฉพาะป่าไม้เลยถามป่าไม้รายละเอียดที่ดินมีไหมอำเภอไหนบ้าง ป่าไม้บอกไม่มีครับ พอไม่มีก็มันก็จบเลย
ได้แล้ว นะวันนี้เป็นให้ผลที่ว่าชาวบ้านอยู่อยู่แล้ว
ครับ
ไม่สามารถที่ซื้อกับชาวบ้านได้แล้วนั้นชาวบ้านที่อยู่อยู่แล้วเนี่ย จะมาว่าโยกลุ่มมีความจำเป็นจะต้องทำถนนเรื่องนี้
ครับถูกต้อง
อาจจะมีเอกสารสิทธิ์ในการ
ครับถูก
ซึ่งรับรองได้ว่ามีอยู่ในที่ที่มันถูกต้อง
ถูกต้อง
ถูกต้อง งั้นเมื่อ ได้ถนนเรื่องนี้มาแล้วเนี่ย เข้าสู่กระบวนการเสียภาษีได้หรือไม่
ไม่ต้องเสียภาษี
ไม่ต้องเสีย
ในส่วนของอบตเนี่ยก็จะมีกฎหมายอยู่แล้วว่าอบตต้องไปเก็บตรงไหนการจัดหารายได้ถูกไหมทุกภาษีท้องถิ่น ไปจัดหาตรงไหนนะครับอันนั้นตามข้อกฎหมายถ้าจะแก้ต้องแก้กฎหมายนั้น ซึ่งอีกอีก step นึง ราชการจะต้องไปแก้ระเบียบตัวนี้ ซึ่งเราไม่ได้ทำตรงนั้น แต่ทำวันนี้เนี่ยเราทำเป็นท่านเอาไว้เอาผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าอันนี้คือท่านมั่นคงของของเกษตรกรแต่วันไหนก็ตามที่นโยบายของรัฐ บอกว่าโอเค เดี๋ยวก็จะให้อบต ไปจัดเก็บภาษีจากใบรับรองนี้ด้วย ก็แกมาเราไปจ่ายเอาทีนี้ ในขั้นเบื้องต้น เป็นเอกสารที่เรารับรองตัวเราเอง การที่เราจะเอาไปเสียภาษีหรือไม่การที่เราจะประกันได้ไหมเนี่ยต้องว่าไปตามข้อกฎหมายเขา เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้มีสถานะเป็นโฉนดที่ดินตามกฎหมายที่ดิน ไม่ได้เป็นนสสามตามกฎหมายที่ดิน ไม่ได้เป็นเอกสารสิทธิ์ใดๆตามกฎหมายตัวไหน เวลาเขาเขียนประกันต้องมีเอกสารสิทธิ์แสดงว่าเราก็ไม่เข้า การให้เข้าใจว่าเราไม่ได้ทำเพื่อการนั้น ไม่ได้ทำเพื่อการจะไปประกันใครไม่ได้ทำประกันเพื่อต้องการไปกู้ตังค์และทำขึ้นมาเป็นหลักประกันของเราเอง
ทุกท่านนะครับที่ได้มาเยือน และก็ได้ เอาลันตาน้อยเป็นตำบลนำร่องนะครับตรงนี้เองก็ในส่วนของลันตาน้อยเราเนี่ย มีหกหมู่บ้านนะครับหกหมู่บ้าน สองหมู่บ้านนะครับมีหมู่สี่กับ หมู่หกนะครับที่ไม่ป่าสงวนนะครับเหลือจากนั้นหลายจากหมู่สามมาถึงนี้นะครับอยู่ในป่าสงวนแห่งชาติหมดเลยนะครับ